ไม่ขับเร็วเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ เบื้องหน้าพวกเราครับผม เป็นพระบรมธาตุนาดูนครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมามหาสารคามครับ ก็เลยได้แวะมาสักการะพระบรมธาตุนาดูนครับผม ช่วงเช้าๆ ครับ 6 โมงนะ ช่วง 6 โมงเช้าครับ เพราะว่าจะได้ไม่ร้อนพี่น้องเนาะ ได้เดินชม จะได้ไม่ร้อนครับเนี่ย บรรยากาศทางด้านนอกครับเนาะ ยังไม่ได้เข้าไปด้านในครับ เข้าฝั่งไหนอะ เข้าฝั่งไหน ไปกัน เดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันครับนี่ฮะ ความยิ่งใหญ่ ความสวยงามครับ อยากจะทำคลิปนี้ฮะ มาฝากพี่ๆ น้องๆ กันครับ ว่าเราได้มาสักการะพระธาตุนาดูนครับ นี่ วันนี้มาแล้วครับ บรรยากาศด้านนอกครับเนาะ มีร้านค้า มีร้านอาหารครับ ที่มาวางจำหน่ายครับ แต่ว่าช่วงเช้ายังไม่เปิดเนาะ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดครับ เพราะว่ายังเช้ามากๆ เลย ประมาณ 6 โมงนิดๆ เองครับเนาะ จะพาเข้าไปชมทางด้านในครับ พี่น้องนะครับ นี่คือประตูทางเข้าครับผมเนาะ สถานที่ใหญ่มากๆ เลยครับ เป็นครั้งแรกครับที่เราได้มาเนาะ ทางด้านหน้าก็จะมีบ่อน้ำครับผม ตัวใหญ่มากๆ เลยครับ นี่ฮะ เมืองมหาสารคามครับผม นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มาครับเนาะ เพราะว่าเช้า ยังเช้าอยู่ เราเลือกที่จะเข้ามาเช้าเพราะว่าต้องการนี่ฮะ เก็บบรรยากาศยามเช้าครับ อ๋อ วันที่ 13 ถึง 15 ครับ มีงานครับผมเนาะ สงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมครับผม นะฮะ ที่พระธาตุนาดูนครับ จัดขึ้นมาครับผมเนี่ย สวยงามครับผมเนาะ นี่ฮะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยครับผมเนาะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับผม จะเป็นลานกว้างครับ ที่นี่ครับ พระบรมธาตุนาดูนมหาสารคามครับเนี่ย เป็นลานกว้างครับตรงนี้ จุดที่ให้ประชาชนเข้าไปสักการะครับผม ห้ามนำรถเข้าครับผม นี่ฮะ นี่ครับงาน เชิญชวนพี่น้องครับเนาะ ที่อยู่ที่ผ่านไปผ่านมา หรือยังไม่มีที่ไปครับ มาเที่ยวงานสงกรานต์ 13 ถึง 15 ครับ นี่ฮะ ที่พระธาตุนาดูนครับผม สรงน้ำนะฮะ สรงน้ำพระธาตุนาดูน รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ครับ กิจกรรมทำบุญสรงน้ำพระธาตุนาดูนตลอดทั้งวันครับ วันที่ 14 ถึง 15 ครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มีเท่าไหร่ครับเนาะ ยังไม่มากัน เพราะยังเช้าอยู่ ขนลุกเลยครับพี่น้องเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ มาชมพระธาตุนาดูนกันครับ ความยิ่งใหญ่ของพระธาตุครับผม ช่วงนี้น่าจะคนเยอะครับเนาะ เพราะเป็นวันหยุดด้วย แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ช่วงที่พี่น้องได้พักผ่อนกันครับเนาะ แต่ว่าเรามาเช้าก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาครับ เมื่อกี้ก็มากลุ่มหนึ่งครับ กลับไปแล้ว แล้วก็เป็นกลุ่มของเราครับ นี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอนาดูน มหาสารคามครับ แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมเนาะ เป็นพระบรมธาตุนาดูนครับผม ผมก็ไม่เคยได้มาเนาะ ข้อมูลก็อาจจะไม่แน่นพี่น้อง ขออภัยนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชม เดี๋ยวจะเดินพาเพื่อนเดินชมบรรยากาศรอบๆ พระธาตุกันครับ